ก็ประเด็นดีนาทีเดียววันนี้ก็เป็นเรื่องสั้นๆครับของการย้ายทีม ช่วงนี้ข่าวอะไรก็บอกว่าไปไวเหลือเกินครับบางข่าวนั้นออกไปยังไม่ทันไรนักเตะนั้นย้ายไปอีกทีมแล้ว วันนี้ก็เช่นกันครับ เมื่อเช้าเพิ่งเปิดตัวเบนเซม่ากับอัลอาติฮัดในลีกซาอุ ตอนเย็นเนี่ยกำลังจะลงข่าวเกี่ยวกับเอ็นโกโล ก็องเต้ ก็กลายเป็นว่าเป็นข่าวที่ก็องเต้เนี่ยตรวจร่างกายผ่านแล้วครับทีมเดียวกันเนี่ยนะครับ ทีมอัลอิติฮัดนะครับก็ตามรอยพี่เบนเซม่าไปเลยครับเบนเซม่าได้ค่าตัวค่าเหนื่อยเนี่ย2ล้านยูโร2ไม่ใช่2ล้าน200 ล้านยูโรแต่ก็องเต้เนี่ยได้ 100 ล้านยูโรก็น่าจะเป็นที่เรียบร้อยครับตามพี่เบนซ์ครับไปเล่นด้วยกันที่ซาอุแม่ปากจากที่อุณหภูมิร้อนอยู่แล้วตอนนี้ละลีกซาอุลุกเป็นไฟเลยทีเดียวครับแทนที่มีโรนัลโดคนเดียวเนี่ยก็กระหึ่มอยู่แล้วตอนนี้มีทั้งเบนเซม่ามีทั้งเอ็นโกโล ก็องเต้ก็ต้องติดตามดูครับว่าลีกซาอุนั้นจะเพิ่มความ มันความสนุกได้มากแค่ไหน เพราะยังเหลืออีกหลายตัวครับกว่าจะถึงเวลากว่าจะถึงวันที่เปิดฤดูกาลยังมีอีกหลายคนที่มีสิทธิ์ที่จะย้ายไปเล่นในลีกซาอุครับ และนี่คือเรื่องราวของประเด็นดีนาทีเดียววันนี้ครับก็องเต้ย้ายไปอยู่อัลอิติฮัดแล้วครับ